น่าจะมองเห็นน่ะ นี่เราเย็บซับกระเป๋า เย็บติดเลย เอาห่างอีกหน่อย สาม เข็มหมด อุ้ย ตะขาบ มันแน่นไป ตาไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นแล้ว โอ้ ครั้งเดียวได้ อันนี้เรียกว่าฟุก ย้ำมันซะหน่อย เข็มหมด ย้ำ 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 อายา ทำไมเลย ได้มันไม่ดีเหรอ เอาวางข้างล่างนะปะ ถอดอันนี้ออกก่อน แล้วก็ใส่ใหม่ มันตึง โอ้ มันมัว มันพันไหมนะ มันถึงได้ตึง นานแล้วไม่ได้เย็บ นี่จากนี่ ทิ้งข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยกวาด เรียบแปะนะ เรียบเรียบ เรียบไหม เอามือลูบให้มันเรียบๆ แล้วก็ นี่ได้นี่เราเอายัดเข้าไปข้างใน เราเก็บเข้าไปข้างในก็แล้วกัน เสร็จแล้วหนึ่งข้างยาว ตัดด้ายออก นี่ เห็นไหมนี่กระเป๋านี่นะนี่กระเป๋าที่เราเย็บเดี๋ยวเราจะใส่ซับ โอเค เริ่มต้น โอ้ย เข็มหมุดแทงทิ่มมือ เข็มหมุดออกแล้วก็ลากขึ้น เราต้องใช้ตัวช่วย นี่คือตัวช่วยเราจะหนีบให้เขา แหลมสักหน่อย เพราะปากมันไม่แหลม เสร็จหนึ่งข้าง ข้างนอกเราใช้ด้ายสีชมพู ข้างในเราจะใช้ด้ายสีขาว เพราะว่าเราขี้เกียจเราหาด้ายสีชมพูไม่เจอเราก็ไอ้ข้างในมันเป็นสีขาวอยู่แล้ว มาข้างนี้ หมุน เข็มหมุดก่อนจะแทงมือ ทิ่มมือทิ่มมือ โค้ง ทางโค้งต้องทำให้มันสวยนิดหน่อย นี่เราเอาเข็มหมุดกัดมันมาเรียบร้อยแล้ว เราตัดแล้วเราก็ กัดมาก่อนแล้วค่อยไปเย็บ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละเราใช้เองใบนี้ ใบนี้ใบทดลองใส่ซับ เราทำกระเป๋ามาหลายใบมากแล้วล่ะเยอะแยะแต่ว่า เราไม่ได้ทำใส่ซับให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่านี่มันเป็นด้ายไหมไม่ใช่ไหมพรมอ่ะด้ายเส้นอ้วน ซัมเมอร์อ้วน นี่เราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะเก็บ ปักเข็ม ปิด เก็บก็เหมือนเดิมเดี๋ยวหาไม่เจอ โอเคไม่ค่อยได้ใช้และไม่ได้เก็บกวาดเลยจ้ะไม่ได้ล้าง เดี๋ยวคิดว่าคงจะได้ใช้ ตัด เสร็จได้ เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบ เราจะไปประกอบนะจ๊ะข้างใน เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเราถึงจะให้ดู ประกอบก็คือประกอบเป็น ขึ้นไป โอ้สวยอยู่นะนี่ นี่คือซับข้างในเย็บติดเรียบร้อยอันนี้คือกระเป๋าที่เราโอเคไป เดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดู